องค์กรเล็กๆ หรือว่าธุรกิจ เอส เอ็ม อี ใดๆนะคะ ตอนนี้รู้สึกไหมคะว่าเป็นช่วงเวลาที่แข่งขันยากเติบโตยากเหลือเกิน ก่อนจะแนะนำโครงการนี้ค่ะ จากทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนนะคะ นั่นก็คือโครงการเร่งสปีด เอส เอ็ม อี ไทยให้เติบโตด้วยนวัตกรรมค่ะ
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือ อว โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ ร่วมกับสถาบันเพิ่มผลิตแห่งชาติและบริษัททริสคอร์ปอเรชั่นจำกัด เดินหน้าพัฒนาและสนับสนุนผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดย่อม ในการยกระดับศักยภาพด้านนวัตกรรม ควบคู่กับการเพิ่มผลิตภาพอย่างเป็นระบบ เพื่อเติบโตสู่ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางอย่างมั่นคง และสามารถแข่งขันได้ทั้งในประเทศและระดับสากล ผ่านโครงการเร่งสปีด เอส เอ็ม อี ไทยให้เติบโตด้วยนวัตกรรม ซึ่งได้ออกแบบกิจกรรมการถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อเรียนรู้พื้นฐานแนวคิดการพัฒนาก่อนรับการประเมินเป็น สอง รูปแบบ ได้แก่การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการแบบลงพื้นที่ และการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ด้วยตนเอง โดยสามารถต่อยอดองค์ความรู้แต่ละกระบวนการได้อย่างต่อเนื่อง